กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาอยู่กับพี่ๆในเกม ArkMobile โอเค น้องๆเห็นอะไรนั่นไหมครับผมข้างล่างนั่นนะครับ เออ มันก็เหมือนเดิมเนาะแต่วันนี้พี่ไม่ได้มาจับนะครับผมเจ้า giganosaurus นะครับผม เออ วันนี้พี่จะมาฆ่ามันแทนน้อง เออ คือที่พี่จะพาน้องฆ่าเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก พี่ก็อยากจะแบบแนะนำวิธีของพี่เนาะคือน้องอาจจะมีวิธีที่ดีกว่าก็แนะนำพี่กลับมาได้นะครับเออพี่ก็คิดว่าไอ้ที่พี่ทำอยู่มันก็มันก็น่าจะแบบประหยัดของอะเนาะเออตามชื่อคลิปอะว่าเราจะมาฆ่ากีก้าแบบประหยัดประหยัดกันนะครับผมแบบไม่ให้เปลืองของมากอะเนาะก็คือ quest ฆ่ากีก้านะครับถ้าเราทำ quest อย่างสม่ำเสมออะเดี๋ยวมันก็จะมี quest ตัวเนี้ยเนี่ยฆ่ากีก้าเนี่ยโผล่ขึ้นมาเนาะเออแต่ว่าพี่นะครับในคลิปนี้นะพี่ฆ่าให้ดูเฉยๆนะครับแต่พี่ไม่ได้ตั้งใจจะทำ quest นะเพราะพี่ต้องการจะเก็บ quest เนี้ยเอาไว้ช่วยหามันเพื่อจะจับมันในครั้งต่อๆไปเนาะ เออแต่ให้ให้สมมุติเอานะว่าพี่จะกดรับ quest อย่างเงี้ยอ่ะกดรับ quest นะปุ๊บขึ้นมาอย่างงี้ปุ๊บเออ เนี่ย quest มันก็จะขึ้นมาอย่างงี้น้อง มันจะขึ้นว่าให้เราอะ equip wagon นะครับผมเออให้ craft แล้วก็ใช้ wagon ก็คือเหมือนมันต้องทำมาน้อง ก็คือเราจะต้อง craft ไปตัวนี้เนาะเนี่ย ตัวเนี่ยตัวเรียกว่าอะไรอะตอร์ปิโดใช่ปะ อาร์ พี จี เออ ซึ่งมัน craft ได้ที่เลเวลนี้นะน้อง พี่ให้ดูเนาะ เลเวลแปดสิบเจ็ดนะครับน้องๆเออพร้อมกับลูกลูกกระสุนด้วยเนาะพี่ไม่แน่ใจว่าถ้าเราไม่ craft ไอ้ลูกกระสุน อาร์ พี จี เนี่ยมันจะได้หรือเปล่าเนาะเออน้องก็ craft มาสักอันสองสองอันก็ได้ แต่ว่าไอ้ปืนเนี่ย ยังไงมันก็ต้อง craft อะเพราะพี่ลองหยิบเป็นอย่างอื่นแล้วเนี่ยตอนที่ไอ้ quest มันขึ้นบอกว่าให้ใช้อาวุธอะให้เตรียมพร้อมอาวุธอะ คือพี่ลองหยิบเป็นธนูเป็นดาบพวกเนี้ยมันไม่ยอมเนาะพี่ก็เลยต้องกลับไป craft craft ไปตัวเนี้ยเนาะเออ แต่อันนี้นะครับวิธีจับของพี่อะพี่ไม่ได้จะใช้ของพวกนี้นะไม่ได้ไม่ได้จะใช้อาวุธ พี่เห็นไอ้ตัวอะโลซอรัสอะไม่ใช่อะโลดิเมกะโลซอรัสเออมันนอนอยู่ที่บ้านพี่อะเออแล้วพี่ก็นึกได้ว่าไอ้ตัวนี้มันล่องหนนี่หว่า เออลองเอามากัดกีก้าดูดีกว่าเผื่อว่าจะเปลืองของเนาะเพราะว่า quest ฆ่ากีก้านะครับมันยังไงทุกคนอะถ้าเล่นมาถึงเลเวลเก้าสิบกว่าถึงเกือบร้อยแบบเนี้ย มันก็ต้องทำอะทำเพื่ออะไรเพื่อที่จะได้มาซึ่งอานของไททันนะครับผมเจ้า titannosaurus นะครับก็ยักษ์ใหญ่ไททันนั่นแหละเออเพราะว่าถ้าปกติเรา craft เองอะมันจะ craft ได้ที่เลเวลหนึ่งร้อยเนาะอานไททันอะ แล้วมันก็ใช้ของค่อนข้างมหาศาลนะครับแต่ถ้าเรามาทำ quest เนี้ย เราจะได้รางวัลมาก็คืออานของไททันนั่นเองเพื่อที่จะไปจับไททันต่อไปเนาะซึ่งแค่ธรรมดาแค่หาของ craft ปืนใหญ่ของ craft cannonball เพื่อที่จะไปจับมันอะแค่นั้นก็แบบหืดจับแล้วน้องๆสำหรับน้องๆที่ไม่ได้มี god mode เอาไว้เสกของอะเนาะเออมันค่อนข้างหืดจับแล้วอะไหนจะต้องไปทำหาของมา craft อานอีกอันนั้นก็คือแบบมันยิ่งแล้วใหญ่เนาะเพราะฉะนั้นนะครับการทำ quest ฆ่ากีก้าตัวเนี้ยก็ถือว่าประหยัดเวลาประหยัดอะไรไปได้เยอะเนาะแถมยังได้เลเวลอีกนะครับผม แต่พี่จะไม่ทำ quest นะครับคือพี่จะฆ่าให้ดูเฉยๆเออน้องๆก็มากดรับ quest แบบเนี้ยแล้ว quest มันจะช่วยน้องหาเนาะก็เหมือนเวลาที่เราหานกยักษ์หรือหาสัตว์อื่นๆเวลาเราทำ quest อะโอเคคนที่มาดูคลิปนี้นะครับก็อย่างน้อยก็แบบต้องเลเวลสูงพอสมควรแล้วล่ะ ยังไงถ้ามีอะไรแนะนำกันก็บอกได้เลยนะครับผม เออและสิ่งหนึ่งที่พี่ต้องใช้นะครับก็คือไอ้ตัวนี้นี่ ก็คือแว่นมองกลางคืนนั่นเอง อ่ามันชื่อว่า Vision Night อะ Night Vision อะไรสักอย่างอะน้องมัน craft ได้ที่เลเวล เลเวลแปดสิบหกน้องๆเออเลเวลแปดสิบหกเนาะ อาร์ พี จี ครับได้ที่เลเวลแปดสิบเจ็ดเออมันก็อยู่ติดกันเลยแหละเห็นปะเออตัวนี้นะครับเดี๋ยวของของที่พี่ใช้ครับให้ทั้งสองอย่างอ่ะเดี๋ยวพี่ขึ้นรูปให้นะครับผม อ่ะมาดูของที่พี่เตรียมมากันหน่อยนะครับว่ามีพี่เตรียมอะไรมาบ้างเนาะ อันนี้พี่บอกก่อนนะครับพี่พยายามพูดให้มันจบตั้งแต่ต้นคลิปเนาะน้องๆอย่าเพิ่งเบื่อหรือปิดหนีไปนะเพราะว่าตอนที่พี่จะไปฆ่ามันอ่ะพี่จำเป็นต้องรีบหรือต้องทำเวลามากเพราะว่าไหนจะเลือดมันจะรีอีกไหนจะเช้าอีกเพราะว่าไอ้เมกะโลซอรัสอ่ะ มันจะใช้ได้แค่ไม่กี่ชั่วโมงเนาะเออ ของที่พี่เตรียมมานะครับก็จะมีนี่แหละอย่างที่บอก Night Vision นะครับก็คือแว่นมองกลางคืนนะครับผมแล้วก็ไรเฟิลนะครับไรเฟิลพี่ก็ติดมาเผื่อว่า ไอ้เมกะโลอ่ะมันกัดนานเกินไปอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามันมีอะไรผิดพลาด มันเช้าก่อนแล้วมันก็แบบง่วงนอนก่อนก็เลยก็คงต้องปล่อยมันไปนอนเนาะเออพี่ก็ต้องไฟต่อเองนะครับผมเออที่พี่เอามาก็ถือว่าไม่เยอะนะน้องห้าสิบลูกเลยนะ พี่ถือว่าไม่เยอะหรอกเออ แล้วพอหาของ craft ได้อยู่เนาะแล้วก็ลูกธนูเหล็กนะครับพี่เอามาแค่สามสิบคือพยายามจะเอามาให้มันน้อยๆเนาะธนูเหล็กนะครับ damage พี่อยู่ที่เจ็ดร้อยเนาะถ้ามายิงเข้าทุกดอกเนี่ยมันก็เลือดมันก็ลดได้สองหมื่นแล้ว แต่พี่จะพยายามจะใช้เมกะโลนะเพื่อให้มันแบบว่าเปลืองของน้อยที่สุดก่อนเนาะโอเคครับผม น่าจะครบถ้วนกระบวนความนะ พี่ขอปิด quest ก่อนพี่จะหา
Okay.
quest พี่จะเก็บ quest เอาไว้ช่วยหาเวลาที่ จะมาจับมันอีกเพราะพี่คงต้องจับอีกนานอ่ะอีกหลายหลายตัวพี่ชอบจับกีก้ามันสนุกดี โอเคครับระหว่างนี้พี่ก็จะรอเนาะ รอให้มันมืดลงนิดหน่อยหนึ่งแล้วก็จะ request ไอตัวเมกะโลซอรัสมานะครับ โอเคกลับมาครับน้องๆคือตอนนี้นะครับพี่ก็ได้ request ไอเมกะโลซอรัสกลับมาแล้วนะครับผมเออแต่ว่ามันยังไม่พร้อมใช้งานไงมันจะพร้อมใช้งานนะครับเดี๋ยวพี่จะบอกว่า มันพร้อมใช้งานตอนเวลา สองทุ่มครึ่งอ่ะน้องๆสองทุ่มครึ่งถึงตีห้านะถ้าพี่จำไม่ผิดเรื่องตีห้าแต่สองทุ่มครึ่งอ่ะแน่ๆนะครับผมก็คือพอสองทุ่มครึ่งเป๊ะมันก็จะลุกขึ้นมาทันทีนะครับแล้วเวลา ใน ark นะครับถ้าน้องๆยังดูเวลาไม่เป็นนะครับก็ดูได้ตรงนี้เลยนะตรงด้านขวาบนนะครับโอเคเดี๋ยวพี่ชี้ชี้ให้ดูนะ ตามนี้นะครับตอนนี้เวลา ทุ่มครึ่งนะโอเครออีกประมาณชั่วโมงหนึ่งเวลาในเกมนะครับเราก็จะไปจัดเจ้ากีก้ากันแล้วโอเค จังหวะนี้นะครับเดี๋ยวรอมันลุกปุ๊บนึง พี่ก็ไปเลยเออตอนนี้นะครับพี่ขอใส่แว่นรอเลยแล้วกัน นี่นะครับ Night Vision เนี่ยนะครับผม ปุ๊บ equip นะครับนี่มันจะทำให้เราสามารถมองเห็นในตอนคืนได้นะครับแต่ว่าน้องๆต้องปรับภาพเป็น High ขึ้นไปนะครับ High หรือ Epic ขึ้นไปมันถึงจะเป็นภาพแบบนี้เนาะถ้าน้องๆปรับเป็น Medium หรือปรับเป็น Low อ่ะมันจะมองไม่เห็นเนาะมันจะเป็นเหมือนปกติครับผม โอเคตื่นหรือยังอันเนี้ยสองทุ่มครึ่งหรือยัง เหลือครึ่งชั่วโมงน้องโอเคเดี๋ยวพี่ตัดภาพไปตอนที่มันลุกเลยแล้วกันเนาะ โอเคครับผมสองทุ่มยี่สิบสองนาทีครับผม อีกแปดนาทีในเกม โอเคสองครึ่งแล้วครับผมรีบเลยครับผมอย่างไวเพราะเรามีเวลาแค่ประมาณ เสียงดังไปขอโทษน้องๆเดี๋ยวพี่เบาเสียงให้ โอเคมีเวลาแค่ประมาณเก้า เก้าชั่วโมงเนาะในการจัดการกีก้าเนี่ย เดี๋ยวกัดมันเลยลูก เอออย่าเลยอย่าเลยอย่าเลยอย่าล่วงโอเคไปกัดมัน แง้ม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 เป็นไงครับผม มันอาจจะมีกัดส่วนมาบ้างนะน้อง แต่ว่ามันไม่รู้หรอกว่าเป็นเรามากัดส่วนไปตามภาษามันเนี่ย แต่ยังไม่โดนยังไม่โดน กัดเข้าไปครับผมเลือดแปดหมื่นครับผมตอนนี้เหลือเจ็ดหมื่นห้า เลเวลยี่สิบกัดไปลูกกัดไปลูก กัดไปยันเช้าอะครับ เอาให้ตายลูกเอาให้ตาย ไม่โดนแล้วว่ะต้องขยับอีกหน่อย โอเคถ้ายังไงถ้ามันนานเดี๋ยวพี่เร่งความเร็วคลิปให้นะครับผม เฮ้ยก็ถือว่าไวนะเหลือหกหมื่นหกแล้วน้องจากแปดหมื่น คือทำมาทั้งซีรีส์เนี่ยเพิ่งได้ใช้ประโยชน์มาเนี่ยไอเมกาโลเนี่ย ไปจับมาก็มานอนอย่างเดียวอะเอ้ยล่วง เฮ้ยโดนเปล่าวะเนี่ย ตัดขามาลูก กัดกัดก็ไม่โดนขากัดไม่โดนอ่ะ เออโดนแล้วโดนแล้ว ไม่โดนอีกแล้ว เอาตัวใหญ่กัดไม่โดนวะอุ้ยกำลังเข้าที่เลยลูกกัดให้โดนดิครับ กัดไม่โดนมาน้อง โอเคโดนโดนโดนครับจังหวะนี้โดนโดนอยู่ กัด กัดเล็บขบนี่อย่างเมามันอุ้ยเหนื่อยเหนื่อยน้องเดี๋ยวพักแป๊บนึง เวลาเท่าไหร่แล้ววะคือมันใช้งานได้แค่ตีห้าน้อง เพิ่งห้าทุ่มน้องยังได้ยาว ยังไม่ครึ่งทางถ้าครึ่งทางแล้วเหลือสี่หมื่นอ่ะแสดงว่าตายอยู่ โอเคครับกัดไปเรื่อยครับ โอเคเหนื่อยแล้วก็พักแป๊บนึงนะครับผมเหลือสี่หมื่นเจ็ดเวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ย ห้าทุ่มสี่สิบโอ้ยพี่ว่าทันว่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอรี stamina แป๊บนึงมึงโดนกัดต่อกีก้า กัดเลยลูกไม่ต้องรอเต็ม กัดครับกัดครับ พี่ไม่โดนแล้วอะ โอเคน้องๆลูกพี่เหนื่อยอีกแล้วขอพักแป๊บนึงดูเวลาก่อน พี่ว่าน่าจะทันนะ เพิ่งตีหนึ่งครึ่งน้องๆยังไงก็น่าจะ สบายๆเราไม่น่าจะต้องเปลืองของอะไรเลยด้วยซ้ำเนี่ย กัดครับผมกัดต่อครับ stamina รีจะกัดต่อไปเรื่อยๆเหลือหมื่นเก้าครับ พี่จะบอกว่าถ้าน้องๆคนไหนนะอยากได้เลเวลเยอะใช่ป่ะน้องๆให้ดู ดูโฆษณาเลเวลคูณสองแล้วนะแล้วพอมันเลือดเหลือน้อยๆจริงๆอ่ะสักหลักร้อยหลักพันอย่างเงี้ยน้องก็ลงไปฆ่ามันเองเลยคือน้องก็จะได้เลเวลจากการฆ่ามันเต็มๆเนาะถ้าเกิดอย่างเงี้ยถ้าเกิดน้องใช้ เมกะโลกัด จนมันตายอ่ะ มันจะต้องแชร์ค่าประสบการณ์ก็คือค่าค่าเลเวลอ่ะกับอโลด้วยเนาะเพราะฉะนั้นน้องๆก็ลงไปฆ่าเองตอนมันเลือดเหลือน้อยๆเนาะหลักร้อยหลักพันอ่ะน้องๆลงลงไปคว้าไปไฟเองเลย ตัดต่อครับสบายๆน่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดเหลือเก้าพันแล้ว เหลือสองพันแล้วน้องจังหวะนี้เดี๋ยวพี่ลงไปไฟเองให้ดูก็ได้ อุ้ยตายซะแล้วไม่ทันว่ะน้องนะครับผมเรียบร้อย โอ้เลเวลเด้งขึ้นมาเลยทันที ปิวไปเลยครับผม ใช้เวลาไปเท่าไหร่วะเนี่ย เพิ่งตีสามสิบสามนาทีน้องๆใช้เวลาไม่ไม่เท่าไหร่เองนะน้องๆอยากได้เนื้อน่องก็ไปเอาเลย โอเคครับเอ้ยล่วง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 โอ้ย เฮ้ยแต่เหมือนมันล่วงแล้วมันไม่ค่อยเจ็บว่ะน้อง เออ กีก้ากีก้ากินเนื้อมาเลยลูกงำโอเค ได้เนื้อน่องเท่าไหร่เนี่ย โอ้ได้เนื้อน่องอันเดียวเอง อะไรวะ สุดยอดไหมครับนี่ครับน้องๆถ้าเกิดน้องๆอยากได้เลเวลเยอะเนาะเพราะเหลือน้อยน้องก็ จัดการลงไปไฟเองเลยเนาะ โอเคครับน้องๆเป็นยังไงกันบ้างครับคลิปนี้หวังว่าจะได้ประโยชน์กับน้องๆบ้างเนาะอย่างน้อยก็ไม่ต้องเปลืองของนะครับผมเจ้าตัวเมกะโลซอรัสเนี่ยก็ไม่ได้จับยากจับเย็นเนาะพี่ก็ทำคลิปสอนจับไปแล้วนะครับผม เออถ้ายังไงนะครับถ้าชอบยังไงก็กดติดตามกดถูกใจกดไลค์ให้พี่หน่อยนะครับถ้ากดแชร์ด้วยเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับผม เออสำหรับคลิปนี้นะครับพี่ก็ขอไว้เพียงเท่านี้เนาะและขอให้เป็นวันดีสวัสดีครับ